ໃຫ້ແກ່ທາງລູກຫຼານອ້າຍນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ກະຊິມອບເວທີນີ້ໃຫ້ແກ່ທາງວົງດົນຕີ ອີຫຍັງນີ້ ບ່າວດຳຄຳສັນບໍ ມອບໃຫ້ທາງດົນຕີບ່າວດຳເນາະ ເພິ່ນກໍເຮັດມາໃໝ່ໆ ເພາະວ່າມອບຄວາມມ່ວນຄວາມຊື່ນໃຫ້ແກ່ບັນດາອ້າຍນ້ອງຂອງພວກເຮົາເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ເອົາເຊີນຊັ້ນລະ.
ມາພົບນ້ອງເໜືອທ້ອງຍາມຕ້ອງລົງນາ ໄດ້ມາພົບສາວຢອກຍາວທີ່ເຂົາລືກັນ ມາເຢືອນເຖິງທີ່ດິນແດນແຄວ້ນສາລະວັນ ມາຢູ່ນະຄອນວຽງຈັນ ຄິດຢາກຜູກພັນກັບນ້ອງແກ້ວຕາ ສາວນາໄຊ ໃຜໄປກໍບໍ່ລືມລາ ສົມຄຳລືຊາ ເມື່ອໄດ້ມາພົບນ້ອງຄົນດີ ລູກຫຼານລົງແກ້ວ ສົມແລ້ວທີ່ເປັນສະຕີ ນັບວ່າອ້າຍຄົນໂຊກດີ ພົບພໍ້ນາລີທີ່ງາມເຊິ່ງໃຈ ນາໄຊ ເຂດໃຕ້ແດນສາລະວັນ ຢາກໄດ້ຈອມຂວັນ ມາຢູ່ວຽງຈັນ ສ້າງພັນຮັກອ້າຍ ສົ່ງໝາກພ້າວອ່ອນນ້ຳຫວານຈັບໃຈ ສົມຄຳສາລືໄປໄກ ໝາກພ້າວນາໄຊ ຖືກໃຈແທ້ເດ ຂຶ້ນລົດເມຈາກລານ້ອງສາວນາໄຊ ໂຕຫ່າງພຽງກາຍ ແຕ່ຫົວໃຈຝາກໄວ້ກັບນາງ ຜົນບຸນຢູ່ສົ່ງ ຄົງໄດ້ສົມປາດຖະໜາ ຢາກມາຢູ່ເປັນຄູ່ຊີວາ ໃຫ້ປາດຖະໜາ ນ້ອງສາວນາໄຊ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ມາໄລນ້ຳໃຈເດີ.
นาใสเขตใต้เป็นสารวัน อยากได้จอมควันมาอยู่เวียงจันทน์สร้างพันนากาย สินค้าขายส่ง มะพร้าวอ่อนน้ำหวานจากใจ สมคำสาลือไปไกล มะพร้าวนาใส ถึงใจแท้ เด ขึ้นรถเมล์จากลาน้องสาวนาใส ต้องห่างเพียงกายแต่หัวใจฝากไว้กับนาง ผลบุญอยู่ส่ง คงได้สมปรารถนา อยากมาอยู่เป็นคู่สีวาให้ปรารถนา น้องสาวนาใส
สันต่อสันต่อ
เอาซื้อ3 ต่อ 2คนจะชอบมอบให้
เอาจ้าจ้ากันต้นเต
สาวปันตายห้องหัวใจ โดดเดี่ยวบ่มีสายไหลเลี้ยว เพียงมาเกี่ยวแล้วก็หายไป สาวสาวแม่ค้าให้น้องจะมา สนใจ บ่าวบ้านไกล บ้านไกลที่ฮักจากใจบ่มีจักคน บ่าวถาดเมืองนาสกางตาหลิว เพียงแต่เพิ่น เยียกคิ้วพอใส่พิสูจน์หังบ่โดน น้องบัวนาเวียงเพียงคำบอกฮักตั้งแต่ดนแต่บ่มี คนสนนี่แหละใจคนที่ฮักบ่จริง ภาษีเขาว่าอย่าเสือคำบอกเขาอย่าเสือดินฟ้า เมืองซ้ำบางคำก็เกิดเป็นจริง บางครั้งบางครั้งเพียงเขาเอามองเห็นความจริงแต่น้องเป็น ผู้หญิงเหตุจังใดถึงใจ สาวพันสายห้องหัวใจยังว่างน้องกำลังเปิดทางให้สายได้ว่างจับจองใจ มาเด้อเด้อ มาจับจองแม่ข้าไป หากในน้องเป็นไผทั้งทุนก็ได้ กำไรก็ งาม ภาษีเขาว่าอย่าเสือคำพอคำอย่าเสือดินฟ้า เมืองสาวบางครั้งก็เกิดเป็นจริง บางครั้งบางคราวยังเขาเอาบ่แม่นความจริงแต่น้องเป็น ผู้หญิงเฮ็ดจังใดถึกใจอ้ายได้ สาวพันใส ห้องหัวใจ ยังว่าง น้องกำลังเปิดทางให้สายได้ว่างจับจองใจ มาเด้อเด้อ มาจับจองแม่ข้าไป หากได้น้องเป็นไผทั้งถึงก็ได้ กำไรก็ เอาเปลี่ยนบรรยากาศกันได้พี่น้อง
จับจองจับจองกันเด้อ ทางจากห้องยิงแล้วห้องหน้าพิธีของเขาก็ได้ มอบความสุขความสำราญให้กับพี่กับน้องได้มันสิขัดสิ